สวัสดีครับ พบกับรายการนี้อีกแล้ว สังเกตไหม รู้จักกันดี นี่คือเกม Aoni นะฮะ ไอพี่ออยเล่นว่า โอ้โห ร้อนขนาดนั้นเชียว งั้นเราก็มาพิสูจน์กันมั่งนะฮะ เกมจะเป็นอย่างไร นั้น เพียงแค่เลื่อนเมาส์ข้างบนแล้วก็กด enter นะฮะ ให้เราสร้างตัวละครขึ้นมานะครับ ฮิโรชิ นี่แป๊บนึงโอเคนะครับ วันนี้กูมีพันธะการบ้านด้วยนะฮะ ฮิโร ลบชื่อยังไงวะ ไหนวะ ลบชื่อ เอ้ย ไอ้ฮะ ฮิโรชิโอ <laughs> ช่างมัน ฮิโรชิโอ โอเคนะแล้วกดโอเคนะครับ นี่คือแมนชั่นต้น แมนชั่น ต้องสาบนะฮะ บอกมันต้องอยู่ในนี่ Is it a lot parasite เราก็ไม่รู้นะฮะที่นี่รู้สึกหนาวจังเลย ออกจากที่นี่กันเถอะ กลัวเหรอทาเคชินะฮะแม่งนี่อวดคนแรกเลย อุ้ยจะแตก ไม่สนนะฮะ ฮิโรชิโอนะฮะคือฮิโรชิโอเฮ้ยลองด้วยฮิโรชิโอ โอเคนะฮะมาดูการควบคุมกันก่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็เดินต่อไป เฮ้ยจานแตกเก็บส่วนจานแตกให้เพื่อนรู้ เก็บไปนิดนึง แล้วก็เดินกลับไป อ้าว เฮ้ย ทุกคน เพื่อน หายไปไหนกันหมดอ่ะ อ้าว ชิต ไม่เอา ไม่เอา ขึ้นข้างบน ไม่เห็นมีอะไรเลย กลัวเหมือนกันนะฮะ กลัว เฮ้ย กดอะไรวะ ว้าย เฮ้ย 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 เช็ด เฮ้ย เฮ้ย ทาเคชิ ทาเคชิ สั่น คนนี้เป็นไหนหมดล่ะ สั่น โอเคนะฮะ เพื่อนผมมานะกำลังถ่ายเอาวันนี้นะฮะ เราจะไม่ได้ยินเสียงเขานะฮะ ถ่ายด้วยแคมตาเซียนะฮะ I found the library key นะฮะ โอเค ไปไหนต่อวะ บูยา บูโอเคนะฮะหลังจากนั้นก็เตรียมพร้อมนะฮะแล้วก็เตรียมวิ่งนะฮะวิ่งด้วยความเร็วสูง300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อย่าละไนกะอย่ามาดีอย่าละหน่อย อย่ามาตุ๋ยกูเลยตุ๋ยกูไม่อร่อยหรอกนะไม่ เฮ้ย ว้า เฮ้ยมันมาแล้ว มันกลับไปซะ เฮ้ยกลัว Handkerchief จำได้นะพี่ออยบอกว่าเป็นถุงมือ หาใช้อะไรสักอย่างนี่แหละ กลัวเนี่ยกลัว นะฮะกลัวนะฮะไม่ใช่เรื่องอู้ บูยา เข้าไป อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรอู้น้ำตาลตาเสือดาว ฟิลิปเลฟิลิปเพสคิวไดเวอร์ แล้วเราก็เจอ เดินออกมา แล้วก็เดินไป แล้วเราก็ขึ้นข้างบน แล้วก็ไปห้องนี้ ห้องนี้ แล้วลงไปข้างล่างตึ๊บ จำได้ เอ๊ะจำได้ตรงนี้อะไร พาสเลยแหละ ตรงนี้ก่อนนะฮะ ซุปแฮกกิเวียน เช็ด ใช้นี่เช็ดนะฮะ ถูกกระจับพูนะครับ941แต่ว่า เต็มตัวนะฮะท่านผู้ชมฮะ อย่าละไนกะอย่ามาดิอย่าละไนอย่าละไนกะมันจะมาได้กะกูแล้วอย่าละไนกะ เฮ้ยแม่งดักหน้าแม่งดักหลังดักหน้ากูเลยเฮ้ยเฮ้ย ว้าแม่งตามมาเออแม่ แม่ ขอ save ก่อนไม่ได้เหรอไอ้สัสไอ้สัส ว้าโอ้เฉียดเฉียดว้าโอ้ยโอ้ยเฉียดโอ้ยเฉียด โอ้โอ้โอ้เฉียดนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้สุดยอด โอเค941นะฮะ941รหัสอะไรวะ941รหัส อะไรวะ941มันรหัสว่าอย่างอ่ะ เปิดขอดู Facebook แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยเขาผิด ผิดเฮียเขาผิด โอ้โห โอ้โห กวนตีน กวนตีน กวนตีนนะฮะ ก็ไม่ให้เข้า Facebook ล่ะ ก็ไม่ให้เข้านะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ไขเองนะฮะ รหัสอะไรวะ งั้นขอ stop ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ ทุกท่านฮะ ตอนนี้ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เราก็ไม่รู้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่เสียงเพื่อนอาจจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะผมก็ปรับเสียงแบบ Camtasia Studio ไม่เป็นฮะ ตอนนี้เราก็ทำการเข้าเน็ตได้แล้ว งั้นก็ต้องขอดูเน็ตก่อนนะฮะ รหัสอะไรนะฮะ รหัสเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook นะฮะ Facebook เสือกไม่ติดนะฮะ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รหัสอะไรวะ เมาส์ออกไป นะฮะ ตอนนี้ก็ยังติดแงกอยู่ในเปียโนนะฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เน็ตมันสีแดงอีกแล้วอ่ะ